โอเคก็ขอกราบสวัสดีคนด้วยวันนี้เราอยู่ เดี๋ยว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  โอเคก็ขอกราบสวัสดีคนด้วยวันนี้เราอยู่ใน Roblox Map ที่มีชื่อว่า Hedgehog เม่น คนเล่น สองหมื่น มา อะไรก่อน คนเล่นสองหมื่น โอ้ จะบอกว่ามันคือ Minecraft ไหนไหนผมลองกด เฮ้ย Minecraft เดี๋ยวผมต้องสร้างของไปตบคนแล้ว เอาตายเฉยเลยอะไรเนี่ย เฮ้ย ห้าสิบ Robux ไม่เอาไม่มี ดาบไม้ มาผมไม่ไหวแล้วดาบไม้อะ ดาบหินเลยไป โอ้มันรู้จักซะแล้วมืออสรพิษ แค่มือก็สามารถชนะดาบได้ เฮ้ยผมว่าขวานเออขวาน ขวานมันแรงกว่าว่ะถ้าโดดตีอ่ะ ขวานหินขวานหินความคิดดี พร้อมรบ อืม ใครน่ะ เฮ้ยแมปแมปไม่โหลด โดนไปนั้นใคร ใครไม่รู้แต่โดนแน่ รู้จักพลังของขวานไปแล้ว ผมจะตามเขาไปทุกที่ เรายังไม่ยอมแพ้แล้วตกโลกตายก่อน ไปดีกว่า ว่าจะมีของในตัวเยอะหรือน้อย ลาก่อน ไป ไล่ล่า ได้เวลาล่า อืมอ่าอ่าอ่า แล้วคนเมื่อกี้อยู่ไหนนะ เอ๊ะ นั่นใครน่ะ จะมาทำฉันเลือดลดอย่างนั้นเหรอ โดนดาบไป Run ผมสู้ไม่ไหว ผมสู้ไม่ไหว เดี๋ยวตายเลย ไม่อยู่แล้ว มาดิครับ ศึกมือปะทะดาบเหล็ก อุ้ยอุ้ยอุ้ยคนแรง ฮึบโดดตี นี่ นี่ พอดี โอ้โห ถ้าผมฆ่าเขาได้นะ ผมบอกเลย ผมกลายเป็นคิงของเซิร์ฟนี้แหละ เออ โอเค ก็สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดซับด้วย เจอกันใหม่คลิปหน้า ไปละ ไป